สวัสดีครับนานาทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยู่ในวันนี้ อีกเช่นเคย โอ้ นานาทุกท่านวันนี้มันเป็นวันเอียงวะของผมเลย นะครับ ตอนนี้อยู่กับน้องขาวเพียวนะครับนานาทุกท่าน พอดีได้ พาเจ้าขาวเว่นจอมแมมไป จอดพักนะครับ เนื่องจากกระจกหน้าแตกร้าวนะครับ ก็เลยไปเปลี่ยนน้องขาวเพียวออกมานะครับนานาทุกท่าน ก็ตอนนี้ เดินทางกลับบ้านนะครับ ก็จะถึงบ้านแล้วล่ะนะครับนานาทุกท่านประมาณนี้ อ่ะ อยากให้นานาทุกท่านฟังอะไรตรงนี้นะครับอ่ะฟังเสียงกันหน่อย นานาทุกท่านได้ยินไหมครับ <laughs> โอ้ นานาทุกท่าน มันเป็นเสียงมาจาก ข้างหลังอะครับนานาทุกท่านเป็นเสียงอื้อเนี่ย อื้ออย่างเงี้ย ตอนไปไม่มีเสียงนะครับ ตอนไปนี่แบบปกติมากนะครับ แต่ขากลับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเสียงเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหน แต่ถ้าผม จะไม่ผิดก็คือวิ่งผ่านหลุมพอดีหลบหลุมไม่ทันนะครับ จะเป็นหลุมต่อเนี่ย หลุมบนทางหลวงเลยอ่ะ เป็นหลุมแบบ หลุมรถใหญ่อ่ะ หลุมบ่อครับนานาทุกท่านไม่ใช่หลุมรถใหญ่หรอกเป็นบ่อที่แบบ เขาปะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ คือหลบไม่ทัน เสร็จเรียบร้อยเนี่ย พอลงหลุมเสร็จเนี่ย เสียงนี้ก็มาเลย ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเสียงยางนะครับ แต่ ไม่น่าจะใช่ยางครับนานาทุกท่าน อ่ะเดี๋ยวนานาทุกท่านลองฟังดูนะฮะ เสียงประมาณนี้ครับนานาทุกท่าน เหมือนเสียงลูกปืนไหมครับนานาทุกท่าน ผมว่าน่าจะใช่เสียงลูกปืนนะ <sighs> ขออภัยนะซีท่านด้วย What the อิหยังวะ โอ้โห วันนี้นะทุกท่าน 3 คันครับวันนี้ทั้ง3คันเลย อ่ะ ว่ากันไปครับนานาทุกท่านก็ นะรถใช้งานนะครับก็ต้องมีปัญหา กันบ้างนะครับมีเสียกันบ้าง ว่ากันไปนะครับนานาทุกท่าน โอเคนะครับเดี๋ยว เอาไปเท่านี้ก่อนเนาะนานาทุกท่านประมาณนี้นะครับนานาทุกท่าน